เป็นไงเป็นไงเยี่ยม โอ้สวยสวย นี่มีกระดิ่งด้วยนะนี่มีกระดิ่ง <laughs> เยี่ยมโอ้ยกนิ้วไหนยกนิ้วไหน
ยกนิ้วยกนิ้ว
สวัสดีครับวันนี้น้องเบสมา กินบุฟเฟ่ปิ้งย่างนะครับที่ท่าเรือมหาราชครับไปเราเข้าไปกันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับ โอ้โหไฟเต็มเลยอะเบส นี่เบสดูนี่ นี่เป็นรูปวาดเบส เห็นไหมรูปวาด ที่ผนังร้าน นี่ครับ สวยไหมสวยไหม เป็นรูปวาดภาพแบงคอกนะครับ นี่ตรงนี้เป็นสะพานพระปิ่นเกล้านะ เห็นไหม ไหนนี่เรือตรงนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา วาดได้สวยนะเนี่ย นี่เป็นวัดพระแก้ว นี่ตรงนี้เป็นน้ำพุ ได้เห็นยังน้ำพุ มีไฟด้วยสวยไหมสวยไหม นั่งพักผ่อนรีแลกซ์ได้ครับ อุ้ยตรงนั้นไฟอะไรอะเต็มเลยเห็นไหมนู่น อ๋อเป็นไฟทางเข้าไฟทางเข้าเราเข้ามาอีกทางนึง นี่ตรงนี้สวยสวยนี่เดี๋ยวไฟเขาจะสลับสีนะดูนะเดี๋ยวไฟเขาจะสลับสี เป็นไงมา เดี๋ยวเบสเลี้ยวมาตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้เป็นที่นั่ง นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ บรรยากาศดีมากเลยนี่ตรงนี้จะเห็นรูป จะเห็นป้ายท่ามหาราชเลยครับ
เสียงเรือ
เป็นไง บรรยากาศดีครับ นี่บันไดสวยไหมสวยไหมโอ้โห เป็นสีเลยอะเนี่ยสลับสีด้วยเป็นไง โอ้โห เดินช้าๆนิดนึงนี่ด้านบนก็จะเป็นป้ายท่ามหาราชนะครับ โอ้สวยสวย อ้าวโหตรงนี้มีที่นั่งเต็มเลย นี่เพชรดูไปดูนี่อะไรนี่อะไรใคร <laughs> นี่เขามีตาด้วยนะมีตาสามตาเห็นไหม หนึ่ง นี่ตาที่สอง แล้วก็ตาที่สาม ทำหน้าเงาๆหน่อยนะเนี่ย <laughs> โอ้ตรงนี้ วิวสวยครับ มีที่นั่งเยอะเลยครับตรงนี้ นี่เพชรดูตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากตัวอะไรตัวอะไร เหมือนพี่สิงโตเลยไหมนี่มีกระดิ่งด้วยนะนี่มีกระดิ่ง <laughs> ร้านพระนครหมูกระทะปิ้งย่างบุฟเฟ่ต์ ฟ้า ปะเราเข้าไปหาโต๊ะกันก่อน อ้าวตอนนี้เราได้ที่นั่งแล้วนะครับนี่เรานั่งอยู่ริมน้ำเลย อ้าวตอนนี้แม่เดือนก็ไปตักอาหารมาแล้วนะครับนี่ โอ้ย โหนี่ของโปรดเบสของโปรดเบสมาม่ามาม่า <laughs> มาเริ่มเลยเริ่มเลย
มา อันนั้นไม่อะไรอันนี้
นี่กระทะของเขาจะแปลกๆนิดนึงนะ
อันนี้เป็น ต้มตรงนี้ได้
ใช่ มีหม้อต้มอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็เป็นกระทะล้อมรอบอยู่ด้านข้าง คล้ายๆเหมือนของบาร์บีคิวอ่ะแต่ว่าจะใหญ่กว่านิดนึง
เดี๋ยวเอานี้เดี๋ยวน้ำมันใส่
มาเริ่มเลยเริ่มเลย หิวแล้วหิวแล้วเบสหิวยังครับเบสหิวยังครับ หิวยังครับหิวยังครับ เบสหิวยังเบสหิวยัง
เบสหิวยังครับ
หิวแล้วอ่ะยืนเลยเบสยืนก็ได้เบสยืนขยับเก้าอี้มานิดนึง <laughs> โอ้โห ไม่ต้องใส่ถุงมือ ต้มได้เลยหยิบใส่ได้เลยเบสหยิบใส่ได้เลย ให้เบสหยิบใส่หน่อย นู่นเบสเรือโอ้โหวิวสวยไหมวิวสวยไหมมีเรือด้วย
ทำไมน้องเบสไม่ต้องต้มลูกน้องเบสย่างก็ได้ ไม่ได้ช่วย ว้าว
ลมเย็นด้วยนะเนี่ย
ลมเย็นลมเย็นใกล้ใกล้น้ำ
อากาศโปรมากเลย ให้เบสต้มเองเลย
ต้มนะ โอเคไหม อยากมีส่วนร่วมมากเลย
<laughs> ไม่เอาละ
แม่ย่างให้ น้องเบสจะเอาอะไรนะ ไส้กรอกไหมครับ
ถึงไหมเบสถึงไหมเบสถึงไหม ไหนของโปรดเบสอยู่ไหน
คำใหญ่ๆ
<laughs> คำใหญ่ๆมาม่าคำใหญ่ๆไหน เป็นไงเป็นไงอร่อยไหมครับ
เขาเรียก
โอ้คำเดียวหมดเลยเหรอเบส นี่ของโปรดเบสของโปรดเบส เยี่ยมโอ้ยกนิ้วไหนยกนิ้วไหน
อย่างเนี้ย
อร่อยครับอร่อย โอ้ยดู เดือดแล้วเดือดแล้วเร็วเร็วโอ้ย
มาจอง
เดือดเป็นน้ำเดือดเลยอ่ะ
ว้าว เอาคำใหญ่ๆอีกแล้วนะพ่อ
มาคำใหญ่คำใหญ่ครับ
โปรด หมูก็ไม่กินแต่มาม่า
นี่เต็มกระทะเลยหมู อันนี้ไม่เดือดละไม่เดือดละ ไหนแล้วคอมเมนต์ชิ้นไหน โอ้ยหายากจังเลยอ่ะ
ต้องสุกๆหน่อยนะ
เบสดูไม่เดินกินนะ
แป๊บนึงนะร้อน
เป็นไงเป็นไงเยี่ยม <laughs> โอเค ตอนนี้เบสก็ กินอิ่มแล้วนะครับออกมาจากร้านแล้วครับตอนนี้ กำลังเดินย่อยอยู่ครับ เบสวันนี้เบสมากินบุฟเฟ่ต์อร่อยไหมครับ โอเคงั้นวันนี้น้องเบสก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้องเบสด้วยนะครับ สวัสดีครับ